เป็นไงมั่งคะคนป่วย มาทำงานเป็นปกติดี
ปกติดี
เจ็บแผลไหม
ไม่ เจ็บ
แผลอักเสบไหม
ไม่ ตึงนิดเดียว มันก็ทำไม่ได้แล้วเนี่ย
พามาชมผู้ป่วย มะเร็งเต้านม ระยะ3เข้า4เป็นไงฮะทำงานแล้ว
ทำงานแล้ว
ตระกูลเซซามิน เซมงคลน้ำมันงา ฮัตซันงาดำ เพนตะ เป็นไง เช้า4เม็ดเย็น4เม็ด กลับมาทำงานป๋อเลยผ่านมได้แค่เดือนกว่าๆเอง
เดี๋ยวทำตั้ง
<laughs> แผลไม่เจ็บแผลใช่ไหม
ไม่
แผลหายดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตึงนิดเดียว
ตึงนิดเดียวโอเค
มันก็ไม่ได้มาก
สุดยอดมากเลย
แต่มันยกแขนไม่ขึ้นแค่นั้นเอง
มันยกไม่ได้เพราะว่ามันยังเต็มตึงแผล
เออ มันตึงตรงเนี้ยเออ
มันยังตึงแผลอยู่ ไม่แดง
เออมันสุดอย่างเงี้ยไม่ได้เออ
มันไม่แดงไม่อักเสบก็โอเคแล้ว งั้นก็ไปตัดอีกข้างหนึ่งไปจะได้เท่ากัน
แบนเป็นลาบเป็นผู้ชายไปเลยเนาะ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้พามาชมนะคะผู้ป่วยมะเร็ง อาการดีมากๆเลยนะคะ ให้ทุกคนมั่นใจนะสมุนไพรจีนโหย่งเหิงกับตระกูลเซซามินของ JC โอเคนะคะ